จัดสุดหล่อเข้ามาใหม่ให้ครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว Legender พี่ Legender 2.4 ครับ Legender 2.4 Black Top ไมล์ 80,000 Legender 2.4 Black Top ไมล์ 80,000 พี่ดูหาที่ไหน หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานไมล์ 80,000 รถปี 2021 ปี 2021 ครับ อันนี้คือ Legender ครับ ผมบอกเลยว่าสุดจริง คันนี้คุ้มๆ น่าใช้มากนะครับ ใครสนใจ detail รายละเอียดนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe และไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้พร้อมกันได้เลยครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์นะครับ วันนี้จัดรถครอบครัวเข้ามาใหม่ให้ 1 คันนะครับ กับ Toyota Fortuner Legender นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้คือโฉมเป็น 2.4 นะครับ 2.4 Legender นะครับ ปี 2021 แท้นะครับนะปี 2021 เลขไมล์ 89,000 กิโลนะครับ ไมล์ 89,000 นะครับ รถออกห้างป้ายแดงมือเดียวนะ มาจาก Toyota K Motor นะครับ ตัวนี้ได้สีขาวมุกนะครับ หลังคาดำนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,179,000 บาทนะครับ กับ Fortuner คันนี้ 1179 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 18,000 บาทนะครับ พี่ได้คุกกี้นะครับ หลังคา Black Top สีขาวมุกนะครับ ไปใช้งานเลยนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงเอาเรื่องอยู่นะ ถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนอยู่นะครับ เอาจริงถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 300,000 มั้งนะครับ แต่ว่าได้รถสวย ได้รถสวย รถตัวนี้เพิ่งเข้ามาเนาะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะครับ สวยจริงนะ ใครสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาได้เลย 096-535-5153 นะครับ กับ Toyota Fortuner Legender ครับ 2.4 จัดเต็มไฟหน้าเป็น Duo Projector Duo Projector นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อย มีเซ็นเซอร์ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็กระจังหน้านะครับ เป็น Gloss High Black นะครับ พร้อมกล้อง 360 องศานะครับ มีกล้อง 360 องศาให้นะ ตัวนี้นะ รถอาจจะมีรอยบ้างนะ ยังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างจริงๆเลยนะครับ รีบนำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะครับ เผื่อใครหาอยู่สำหรับตัว Legender จริงๆ มีลูกค้ารอแหละ Legender นะครับ ช่วงนี้ก็อย่างว่าเงียบนะครับ เพราะว่าสงกรานต์มาหลายๆท่านอาจจะใช้เงินเยอะพอสมควรนะครับ พอกลับมาก็ทำงานเต็มตัวนะครับ อาจจะยังไม่ได้ช็อปกันสักเท่าไหร่สำหรับตัวรถยนต์มือสองก็ตอนนี้ราคาก็ดีขึ้นนะครับ ราคาถูกลงอ่ะ ไม่ใช่ดีขึ้นนะ ดีขึ้นในทางที่ถูกลงดีสำหรับลูกค้านะครับ คือลูกค้าเครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มนะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถอนุมัติรับรถภายใน 1 ชั่วโมงได้นะครับ ถ้าเผื่อใครยังไม่รู้เนาะ มีผ่อนบัตรเครดิตเกิน 2 ปี มีผ่อนบ้าน 1 ปี รถยนต์ 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยสบายนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ได้ขอบ 20 เนาะ ไม่บุบไม่เบียดล้อใหม่ๆนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเป็นของเหมือนเป็น TRD เดิมอ่ะ มันเป็นสปริงสีแดงส้ม มันเป็นสปริงสีแดงส้ม นะครับ มันพัฒนามาอยู่ใน Legender ตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่ารถสวยเดิม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะใต้นี้ เพราะว่าคันนี้มีกล้อง 360 องศามาให้ มีกล้อง 360 องศามาให้ แล้วก็มีบันไดด้านข้างให้เรียบร้อย นะครับ เป็นตัว black top black top ตัวนี้ไม่ wrap นะครับ สีจริง เป็นสีจริง นะครับทำสีมาเลยนะครับ แล้วก็ดูเงาเส้นแสงตัวรถต่างๆนะครับกริบเลย รถคันนี้อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 นะครับ บริษัท SP เซนคาขงเบ้งนั่นเอง นะครับ ดิสเบรก4ล้อด้วยนะ ด้านท้ายคันนี้ minor change นะครับ minor change นะครับ ตูดมันจะอวบๆนิดนึง ตูดมันจะอวบๆนิดนึง นะครับ แล้วพี่ดูเงาแสงต่างๆนะ คือต้องบอกเลยว่ายอมรับจริงๆเลยว่าสวยมาก สวยมากนะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 4 จุดนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 เซ็นเซอร์ถอย 4 มีกล้องถอยอีกตัวหนึ่ง นะครับ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นตัวระบบsequential นะครับ เป็น LED ทั้งหมดเลย เป็น LED ทั้งหมดเลย นะครับ เป็น LED เต็มดวง นะครับ ไฟมันจะเป็นไฟวิ่งวิ่งไฟวิ่งวิ่งสีส้มๆนะครับ สวยนะ มีคาดหลัง นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ เสาวิทยุนะครับ แบบครีบฉลาม เนาะแล้วก็คาดหลังตัวนี้เป็นสีดำ นะเป็นสีดำเขาจะเขียนคำว่า Fortuner ไว้ นะครับ ติดฟิล์มมีไล่ฝ้าทุกอย่างเห็นไฟไหมเมื่อกี้ อ่ะคือฝาท้ายตัวนี้มันสามารถคลิกเซนเซอร์ได้นะ ครับ แต่ว่าก็ลองหัดคลิกดูนะครับ เผื่อว่าใช้ได้ บ่อยๆนะครับ ผมลองเตะดูแล้วประมาณ 10 รอบอาจจะขึ้นรอบนึง นะครับ เปิดแบบเมื่อกี้ดีกว่า <laughs> สบายใจกว่า แล้วภายในก็ได้เป็นโทนสีดำ นะครับ พวกพรมพื้นพรมหลังคาต่างๆ ได้เป็นโทนสีดำแล้วพวกริ้วรอยตรงนี้ไม่มีเลย ริ้วรอยไม่มีเลย รถใหม่มาก ตัวเบาะก็ตามสไตล์ Fortuner ครับ เป็นเบาะแขวน เป็นเบาะแขวนแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ Fortuner เลย ได้เป็นเบาะแขวน นะครับ โครงสร้างตัวรถเนาะ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ เห็นรอยเม็ดอาร์คไหมนี่เดิม เดิมหมดทุกจุด หลังคา นะครับ เดิมกริป นะครับ เม็ดอาร์ค รอยต่อหลังคา หัวน็อตต่างๆนะครับ คันนี้ราคาเพียง 1179 เท่านั้นนะ1,179,000 บาท นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถครับพี่ ราคากลางรถแน่นอนกับ 2.4 Legender ตัวนี้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถกับเราได้นะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ นะครับ ทั่วประเทศเลยนะค่าบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดไม่มีนะครับ ไม่มีเรียกเก็บ นะครับ ผมบอกก่อน นะครับ เริ่มต้นจองรถนะฮะ1,000 บาท จนถึง 5,000 บาท นะครับ เงินจองนะโอนเข้าบัญชีบริษัทนะ มีเอกสารจองรถให้ถูกต้อง 100% นะ ถือว่าบริษัทเรานะเปิดมานานนะ 20 ปี 20 ปีนะ พี่สบายใจได้นะครับว่า เชื่อถือได้แน่นอนนะครับรับประกันรถทุกคันให้นะครับ แล้วก็ดันทุกเคสให้ด้วย นะใครที่แบบว่ากังวลเรื่องประวัติเครดิตตัวเองนะครับ ลองโทรเข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามาก่อนได้ นะครับ ตามวิดีโอเนี้ยในด้านล่างเนี่ยมันจะมี ตัวโปรโมชั่นที่ผมลงไว้นะครับ แล้วก็ตัวลิงก์ add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับ นอกจากเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอมุมซ้ายล่างแล้วนะครับ ก็ยังมีด้านล่างอีกนะครับ รวมถึงตัว location ต่างๆนะครับ รวมถึงตัว location ต่างๆนะครับ ดูโอ้โหเม็ดองเม็ดอาร์คสวยกิฟ สวยกิฟเลยคันนี้ 2.4 Legender นะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไมล์เพียงแค่ 89,000 นะ ไมล์เพียงแค่ 89,000 เท่านั้น นะครับ โอ้โห เนียนมาก เนียนมาก นะ เรามีทั้ง 2.4 ตัว G 2.4 ตัว V แล้วก็ 2.4 Legender มีไฟ Ambient Light นะครับ ที่แผงประตูมีไฟ Ambient Light มาให้พร้อม นะกระจกก็จะเป็น Toyota แท้นะครับ Toyota แท้แบบนี้เลยนะกระจกนี้ Toyota แท้ นะตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Fortuner ซีลประตูพี่ดูได้ครับ สวยหมด สวยมาก สวยจริงๆนะครับ อันนี้คือรถไม่ได้ล้างนะ มันยังมีคราบฝุ่นอยู่นะ ผมก็อยากให้พี่ๆได้ดูแบบสภาพรถแบบ real ๆนะครับ แบบก่อนปรับอะเอาง่ายๆพี่จะได้เห็นว่ารถเราซื้อมาเนี่ยไม่ได้มีชนหนักมาพลิกคว่ำมาหรืออะไรใดทั้งสิ้น เลขไมล์ 89,121 กิโล นะครับ ระบบการขับขี่ของคันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction เนาะ มีล็อกความเร็วนะครับ คือตรงนี้ นะ cruise control คือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์ paddle shift นะครับ สามารถปรับบวกบวกก็คือฝั่งนี้ ลบก็คือฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นอัตโนมัติ นะครับ เลือกใช้งานได้นะครับ เป็นอัตโนมัติแบบนี้ ปรับเป็น auto เนี่ยปรับเป็น auto ไว้ นะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นจอตัวใหม่ สามารถเชื่อมต่อApple CarPlay Android Auto ได้นะครับ โดยเอาสาย USB แท้นะครับ เสียบเข้าไปไม่ว่าจะเป็น Type C หรือว่า Type C to Type C หรือว่า USB to Type C ก็ได้นะครับ ตัวระบบ Air เนี่ยเป็นอัตโนมัติ นะมาพร้อม Wireless Charge นะครับ เกียร์อัตโนมัติ PRND ก็เกียร์สปอร์ตเกียร์ S นะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ครับ นะคุ้ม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 เป็นเจ้าของได้พี่ผ่อนแค่18,000เท่านั้นไม่ต้องดาวน์นะครับ Legender นะคันนี้ ฝากระโปรงหนักมากนะ Legender ผมไม่รู้มันใส่อะไรเข้าไป นะ หนักมากแล้วแต่ฝาแท้นะ ผมไม่ได้ค้ำนะ ผมเอามือผมจับไว้เฉย นะฝาแท้นะ ตรงนี้แถบสีเขียว นะครับสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด รถยังไม่ได้ล้างจริงๆนะ ต้องขออภัยด้วย นะฝากระโปรงเดิมนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบ นะหัวนงหัวน็อตเดิมครบหมด นะครับ แล้วก็ปั๊มลมปั๊ม ABS ต่างๆนะครับรอยแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยเม็ดอาร์คเห็นไหม เดิมหมดนะจุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยของเดิมโรงงานทั้งหมดเลย นะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคันลงคันหน้ามันก็จะมี left ซ้าย right ขวาแบบนี้นะครับ ฝั่งตัว R ก็คือฝั่งขวา ฝั่งตัว L ก็คือฝั่งซ้าย เนี่ยฝั่งตัว L ก็คือฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีพวกตัวแผ่นเพจอะไรต่างๆ ให้ครบนะครับเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถือไม่ไหวหนัก หนักมาก นะครับคันนี้เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ในราคาเพียง 1,179,000 บาทนะรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับเสรีไทย 64 SP Center Car ขงเบ้งนะครับ โทรเข้ามาก่อนได้นะครับ 096-535-5153 นะครับ กับผมเนสออโต้คาร์เลยครับ